มีคนเคยกล่าวเอาไว้ว่าความรักมันทำให้คนตาบอด บางคนก็รู้สึกว่าคำคำนี้มันจริง บางคนก็รู้สึกว่าคำคำนี้มันไม่จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spoiler Alert และวันนี้ผมก็มีหนังแนวสารคดีที่ตีแผ่ชีวิตของชายคนหนึ่งที่สามารถใช้แอป Tinder หาเงินได้มากกว่า สิบ ล้านเหรียญ และเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็ไปติดตามได้ใน สิบแปด มงกุฎ Tinder แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหนัง ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Spoiler Alert ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หนังก็ได้เปิดมาที่แอปหาคู่ Tinder ที่ใครก็ได้ที่ต้องการมีแฟน เพื่อน หรืออยากหาคู่นอน ซึ่งในนั้นก็มีทั้งผ้าขี้ริ้วห่อทอง และเพชรในตม และในเมื่อคุณเจอคนที่คุณ match ด้วยแล้ว จากนั้นคุณก็แค่ปัดขวา และการปัดแค่ครั้งเดียวก็อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปได้ตลอดกาลภาพตัดมาที่เซซิลีพูดถึงช่วงเวลาตอนที่เธอมีความรัก ความรักสุดโรแมนติกแบบเทพนิยายที่เธอชอบมาตั้งแต่เด็กที่เฝ้าฝันถึงความรักอันยิ่งใหญ่ เธอเล่าว่าเธอนั้นเล่น Tinder มา เจ็ด ปี เธอเกิดที่นอร์เวย์แต่ทำงานที่ลอนดอน ตัวเธอเล่น Tinder ทั้งสองประเทศ และ match คู่ไปทั้งหมดแล้วกว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครั้ง สิ่งสำคัญที่ต้องลงใน Tinder คือรูปหน้าตัวเอง หรือรูปคู่กับเพื่อนๆ และต้องเขียนโปรไฟล์ให้ดูดี ต้องการหาความรักที่มั่นคง และการที่เธอจะปัดขวาให้ผู้ชายคนไหนต้องมีความสนใจที่คล้ายกับเธอ ซึ่งเธอก็ได้พบกับรูปของไซมอน เป็นผู้ชายที่หน้าตาในแบบที่เธอชอบ แต่งตัวเก๋ ใส่สูทดูเท่ และมีลิงก์ไปที่ Instagram มีรูปถ่ายเยอะแยะ และผู้ติดตามมากมาย เธอคิดว่ามันคงจะดีถ้าเราได้เจอกัน เลยตัดสินใจปัดขวา จากนั้นเขาก็ตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ไซมอนก็ชักชวนเธอไปดื่มกาแฟ เขานัดให้เธอไปเจอที่โรงแรมที่เขานั้นพักอยู่ เมื่อไปถึงเธอก็ส่งข้อความไปหา เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก เธอถึงกับอุทานในใจ เพราะเขาดูเหมือนในรูปไม่มีผิด พวกเขาทั้งคู่นั่งดื่มกาแฟ แล้วก็พูดคุยกันเรื่องงานและก็เรื่องส่วนตัว ไซมอนนั้นเป็นถึง ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัทเลอไวฟ์กรุ๊ปซึ่งรับงานต่อจากพ่อและก็มีลูกสาววัยสองขวบ ส่วนภรรยานั้นเลิกกันไปแล้ว ไซมอนก็ได้บอกกับเซซิลีว่าเขานั้นจะไปติดต่องานที่บัลแกเรีย เซซิลีจะไปกับเขาไหม เธอก็ตอบตกลงทันที เช้าวันต่อมาก็ได้มีรถหรูมารับ เธอแชทบอกเพื่อนๆว่าวันนี้เธอจะไปขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว แต่เพื่อนๆก็พากันเตือนเธอให้ระวังตัวด้วย เมื่อไปถึงที่สนามบิน เซซิลีก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังอุ้มเด็กอยู่ ไซมอนก็ได้บอกกับเธอว่านั่นคืออดีตภรรยาของเขา ซึ่งจะร่วมเดินทางไปด้วย เมื่อเครื่องบินลงจอด เซซิลีและอดีตภรรยาก็ได้นั่งอยู่ในรถคันเดียวกัน และเมื่อไปถึงที่โรงแรม เซซิลีกับไซมอนก็ได้นอนด้วยกัน เซซิลีนั้นสังเกตเห็นว่าโทรศัพท์ของไซมอนนั้นมีสายเข้ามาตลอดเวลา คืนนั้นไซมอนก็ได้บอกให้เธอนั้นกลับลอนดอนไปก่อน เพราะงานเขามีปัญหา เช้าวันรุ่งขึ้น เซซิลีจึงรีบเดินทางกลับลอนดอนทันที และส่งข้อความหาเขาด้วยความคิดถึง ไซมอนก็ตอบกลับมาว่าเขาก็คิดถึงเธอก่อนที่จะส่งรูปถ่ายมารายงานเธอว่าเขาไปทำอะไรที่ไหนมาบ้าง ขณะที่เธอทำงานเสียงข้อความในโทรศัพท์ก็ดังขึ้น สักพักก็มีดอกกุหลาบช่อใหญ่ส่งมาถึงที่มือเธอ เมื่อเธอได้รับดอกกุหลาบ เซซิลีก็บอกกับไซมอนว่าเธอจะกลับไปที่บ้านที่ออสโล แต่ว่าไซมอนก็เซอร์ไพรส์ว่าตอนนี้เขาก็อยู่ที่ออสโลพอดี พักอยู่ที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง ทำให้เซซิลีนั้นดีใจสุดๆ และก็รีบไปหาไซมอนที่โรงแรมทันทีเมื่อมาถึง และที่นั่นไซมอนก็ได้ขอเธอเป็นแฟน ซึ่งเธอนั้นก็ได้ตอบตกลงทันทีด้วยความดีใจ แล้วทั้งสองคนก็ได้เป็นแฟนกันไซมอนก็บอกว่าเขามีบางเรื่องที่อยากจะบอกให้เซซิลีรู้และไม่อยากจะปกปิดไว้ไซมอนพูดให้เธอฟังถึงธุรกิจค้าเพชรที่มีมูลค่าเจ็ดสิบล้านดอลลาร์ที่เขาต้องจัดการแต่มันเป็นธุรกิจที่อันตรายมีภัยรอบด้านจนเขาจ้างทีมรักษาความปลอดภัยมีปีเตอร์เป็นหัวหน้าทีมไซมอนให้เธอดูรูปกระสุนปืนมีพวงหรีดงานศพส่งมาทีมรปภแจ้งเขาว่าในลอนดอนไม่ปลอดภัยสำหรับเขาและเขาต้องหลบไปอยู่ที่อื่นไซมอนนั้นอยากให้เธอเข้าใจเรื่องนี้เพราะในบางครั้งพวกเขาอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆหลังจากช่วงนั้นมาเธอก็ไม่ได้พบกับไซมอนอยู่พักใหญ่เซซิลีจึงตัดสินใจเช็ค Tinder ดูว่าเขานั้นอยู่ที่ไหนและก็เห็นว่าไซมอนนั้นอยู่ต่างประเทศทำให้ตัวเธอนั้นรู้สึกห่อเหี่ยวที่ต้องไกลกับแฟนแถมเขาก็ยังแอบเล่นแอปหาคู่อยู่เธอส่งข้อความไปหาเขาแต่ไซมอนส่งข้อความเสียงกลับมาว่าเขานั้นไม่ได้เล่น Tinder แล้วและได้ลบแอปลบบัญชีไปเรียบร้อยแล้วพร้อมกับบอกรักเธออีกด้วยและภาพก็ได้ตัดมาที่เพอร์นิล่าเธอได้นั่งเล่น Tinder อยู่และก็ปัดดูผู้ชายไปเรื่อยๆเธออยากจะเจอผู้ชายในฝันที่ฉลาดและก็ตลกบ้างขณะที่กำลังปัดเลือกไปเรื่อยๆเธอก็ได้ไปเจอเข้ากับไซมอนลักษณะเป็นคนที่ชอบเดินทางทำงานหนักเธอจึงตัดสินใจปัดขวาและในที่สุดเธอก็ได้ match กับไซมอนซึ่งหลังจาก match กันไซมอนก็ได้ทักมาหาเธอทันทีว่าอยากจะไปพบกับเขาไหมเขาได้ถามถึงรายละเอียดพาสปอร์ตและได้จองตั๋วเครื่องบินให้เธอไปพบกับเขาเพื่อนิลล่าค้นหาใน Google หาข้อมูลคนที่จะไปเดทด้วยว่าพ่อของเขาคือเศรษฐีเมืองเพชรพวกเขาคุยกันอยู่หนึ่งชั่วโมงและพวกเขาก็ได้ไปกินมื้อเที่ยงด้วยกันเขาทั้งคู่ได้ไปเดินพิพิธภัณฑ์เพชรไซมอนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเพชรเธอสนุกมากที่รู้จักกับไซมอนหลังจากที่พวกเขาได้แยกย้ายกันไปแล้วก็ยังส่งข้อความคุยกันโทรหากันแม้แต่ในวันที่เธอรู้สึกแย่เขาก็ยังพาเธอไปเที่ยวด้วยกันด้วยภาพตัดกลับมาที่ลอนดอนไซมอนยังคอยส่งข้อความหาเซซิลีว่าเขาทั้งรักและก็คิดถึงและก็อยากให้เซซิลีย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเซซิลีก็ได้ตอบตกลงกลับไปทันทีด้วยความดีใจเธอรีบไปดูอพาร์ตเมนต์ที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็ส่งภาพไปให้ไซมอนดูแล้วเธอก็ส่งสัญญาเอกสารอพาร์ตเมนต์ไปให้ไซมอนไซมอนก็ได้ตอบกลับไปว่าเยี่ยมมากที่รักคืนนั้นไซมอนก็ได้ส่งรูปของปีเตอร์หัวหน้ารปภที่ถูกทำร้ายศีรษะเซซิลีได้เห็นก็ตกใจเป็นอย่างมากและก็รีบถามไซมอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นไซมอนบอกว่าปีเตอร์นั้นได้รับเคราะห์แทนเขาแต่ตอนนี้เขานั้นปลอดภัยแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเซซิลีได้รับข้อความเสียงจากไซมอนว่าเขาใช้บัตรเครดิตไม่ได้อีกแล้วทีมรปภบอกว่าพวกนั้นแกะรอยจากบัตรเครดิตของเขาเขาอยากจะขอให้เซซิลีช่วยเรื่องบัตรเครดิตเธอตกลงช่วยไซมอนทันทีจากนั้นไม่นานบัตรเครดิตของเธอก็ถูกใช้จนเต็มวงเงินแต่ไซมอนก็ยังต้องการใช้เงินสดอีก สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์โดยให้เธอนำไปให้เขาที่อัมสเตอร์ดัมเซซิลีที่เห็นแฟนลำบากไม่ได้ก็รีบทำเรื่องขอกู้และนำเงินสดที่กู้ไปให้ไซมอนและทำให้ไซมอนนั้นซาบซึ้งใจมากจากนั้นภายในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาทีมรปภก็ส่งข้อความมาว่าเกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วให้ไซมอนรีบลบอินสตาแกรมของตัวเองเพื่อความปลอดภัยจากนั้นไซมอนก็ขอให้เซซิลีนั้นตั้งบัญชีเป็นส่วนตัวให้หมดเพราะพวกมันอาจตามล่าตัวเขาผ่านทางเซซิลีหลังจากนั้นโทรศัพท์ก็เข้าอีกครั้งไซมอนรับสายจากปีเตอร์และเขาก็เปิดลำโพงคุยกันเพื่อให้เซซิลีได้ยินด้วยพวกนั้นรู้แล้วว่าไซมอนอยู่ที่ไหน และตอนนี้เครื่องบินก็พร้อมแล้วให้ไซมอนรีบมาทันทีเพื่อความปลอดภัยไซมอนรีบบอกลาเซซิลีทันทีพอเครื่องบินลงจอดไซมอนก็ส่งพิกัดที่สต็อกโฮล์มมาให้เซซิลีเห็นภาพตัดกลับมาที่สต็อกโฮล์มไซมอนมาหาเพอร์นิล่าแล้วก็พาเธอไปปาร์ตี้แต่เธอนั้นไม่ชอบก็เลยขอตัวกลับไปก่อนเช้าวันรุ่งขึ้นเพอร์นิล่าก็ได้ส่งข้อความไปหาไซมอนว่าอยากจะชวนเขาออกไปดื่มกาแฟแต่ไซมอนก็ตอบกลับมาว่าตอนนี้เขาอยู่ที่สเปนแล้วจากนั้นไซมอนก็ส่งข้อความหาเซซิลีว่าเขาอยู่ในโรงแรมแต่ใช้บัตรเครดิตไม่ได้ก็ขอให้เธอช่วยเพิ่มวงเงินในบัตรให้เขาหน่อยแต่เซซิลีก็บอกว่าธนาคารนั้นไม่อนุมัติให้เพราะว่าเงินเดือนของเธอนั้นน้อยไซมอนขอพาสปอร์ตและทำเอกสารจ้างงานปลอมแล้วส่งกลับไปให้เธอเซซิลีไม่อยากทำแบบนี้แต่ด้วยความเป็นห่วงเธอจึงยอมทำหลังจากที่ส่งเอกสารไปให้ทางธนาคารแล้ววงเงินก็เพิ่มขึ้นไปถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ภาพตัดไปที่ไมโคนอสเพอร์นิล่าคุยกับไซมอนอยู่เขาบอกกับเธอว่าตอนนี้เขามีแฟนชื่อโพลีนาทางด้านเซซิลีเธอก็กำลังกลับบ้านที่ออสโลไปเจอเพื่อนๆและครอบครัวพวกเขาอยากเจอไซมอนแต่เขาก็ปฏิเสธพร้อมให้เหตุผลว่าเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอและเขาก็ต้องการเงินอีก สองหมื่น ดอลลาร์และภายในสามวันเขาก็ต้องใช้เงินก้อนนี้หมดเซซิลีที่ได้ยินแบบนั้นจึงกู้เงินเพิ่มอีก สี่หมื่น ดอลลาร์เพื่อให้กับคนที่เธอรักเขาก็สัญญาว่าจะชดใช้และจะพาเซซิลีไปฉลองแต่ไซมอนกลับนำเงินที่ได้จากเธอไปเลี้ยงสาวๆจากนั้นทุกๆ สองถึงสาม วันเขาก็จะขอเงินเพิ่มอีกเขาเอาเงินที่ได้ไปเที่ยวฝรั่งเศสเวียดนามและสวิตเซอร์แลนด์และไซมอนก็จะบอกกับเธอว่างานที่เขาดีลผ่านไปก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วและทุกครั้งที่เขาขอเงินมาเธอก็ต้องไปกู้มาทุกครั้งทำให้เธอนั้นเป็นหนี้ธนาคารรวมๆทั้งหมดเกือบ หนึ่งแสน เหรียญภาพตัดมาที่โรมเพอร์นิล่าและไซมอนพร้อมกับโพลิน่าแฟนสาวของไซมอนก็ไปเที่ยวที่นั่นแต่พอเงินหมดเขาก็ส่งข้อความไปหาเซซิลีว่าให้เธอช่วยดูบัตรเครดิตให้หน่อยเพราะมันใช้งานไม่ได้ทำให้เธอนั้นเริ่มเอะใจกับแฟนหนุ่มแต่ว่าเซซิลีก็ยังเชื่อใจเขาอยู่ดีและก็ได้ไปกู้เงินให้กับไซมอนไปใช้อีกซึ่งรวมๆทั้งหมดแล้วก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ไซมอนนั้นให้เซซิลีไปพบเขาที่อัมสเตอร์ดัมแล้วเขาจะเขียนเช็คให้เมื่อมาถึงเธอก็ไปพบกับไซมอนซึ่งเขาดูเย็นชาไม่เหมือนแต่ก่อนเขาเขียนเช็คให้เธอมูลค่า ห้าแสน ดอลลาร์ซึ่งมันก็มากกว่าที่เขาติดเธออยู่แล้วทั้งสองคนก็ได้แยกย้ายกันเธอรีบกลับมาที่ลอนดอนแล้วเอาเช็คไปที่ธนาคารเพื่อขึ้นเงินเธอนั้นตรวจบัญชีทุกวันแต่เงินก็ยังไม่เข้าเวลาผ่านไปสักพักเธอจึงตัดสินใจโทรไปถามที่ธนาคารทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งว่าเช็คใบนี้มีปัญหาเซซิลีจึงรีบโทรไปหาแฟนหนุ่มทันทีแต่เขาก็ไม่สนใจพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาแถมยังบอกอีกว่าให้เธอนั้นไปจัดการเอาเองเซซิลีนั้นตกใจมากเพราะเธอไม่เคยได้ยินเสียงที่เย็นชาขนาดนี้มาก่อนจากปากของเขาเธอตัดสินใจติดต่อที่ธนาคารวันต่อมาเจ้าหน้าที่ธนาคารมาพบเธอเซซิลีก็ได้เล่าทุกอย่างให้เจ้าหน้าที่ฟังเจ้าหน้าที่จึงขอรูปของผู้ชายคนนั้นเธอนำรูปที่เคยถ่ายคู่กับผู้ชายคนนั้นในโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่ดูเจ้าหน้าที่สองคนก็ได้สบตากันซึ่งเธอก็พอเดาออกว่าความชิบหายได้มาเยือนแล้วหลังจากดูรูปเสร็จเจ้าหน้าที่ก็พูดกับเธอว่าเขาใช้ชื่อว่าอะไรเธอก็บอกไปว่าไซมอนเลไวฟ์เจ้าหน้าที่ก็พูดว่านั่นเป็นเพียงหนึ่งในหลายชื่อที่เขาใช้หลอกคนเมื่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกลับไปแล้วเซซิลีที่เสียใจ เธอจึงรีบโทรศัพท์กลับไปหาแม่ และก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่ของเธอก็บอกให้เธอกลับไปอยู่ด้วยก่อน เธอไล่อ่านดูข้อความที่ได้คุยกับเขา ข้อความสุดท้ายที่ไซมอนส่งมาหาเธอ เขากำลังจัดการเรื่องนี้อยู่ แล้วเธอก็ตัดสินใจบล็อกบัญชีของเขาทิ้งไปเลย กลางดึกคืนนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ไซมอนส่งข้อความเสียงมาว่าบล็อกบัญชีของเขาทำไม ระวังตัวให้ดีนะ เพราะทุกการกระทำมันมีผลตามมาเสมอ เธอและแม่กลัวมากที่เขาข่มขู่แบบนั้น พวกเธอก็เลยไปแจ้งตำรวจ แต่เจ้าหน้าที่ก็ดูไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของพวกเธอเท่าไหร่ เซซิลีติดต่อเจ้าหนี้ทุกรายเพื่อเล่าความจริงให้พวกเขาฟัง จากความเครียดที่ถาโถม เธอจึงตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายเพื่อจบปัญหาทุกอย่าง ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอต้องถูกส่งตัวเข้าพบจิตเวชเพื่อทำการรักษาภาพตัดกลับมาที่เพอร์นิล่า เธอได้รับข้อความว่าลูกชายเศรษฐีพันล้านถูกคุมตัวในคดีลักลอบขนเพชร พ่อของไซมอนถูกตำรวจสอบสวน สมาชิกในครอบครัวก็ถูกจับ เธอจึงรีบโทรไปหาไซมอนและก็เพื่อนสนิททันที เขาบอกว่าพวกตำรวจบุกมาและก็ปิดบัญชีและบัตรเครดิตของพวกเขาทั้งหมด สถานการณ์ในตอนนี้มันแย่มากๆ หลังจากนั้นสามวันต่อมาไซมอนก็ส่งข้อความเข้ามา พร้อมกับมีรูปของหัวหน้ารปภที่ถูกทำร้าย เขากังวลมากที่มีคนมาตามล่าเขา และไซมอนก็ส่งข้อความเสียงมาหาเธอเพื่อขอยืมเงิน สามหมื่น ดอลลาร์ เพอร์นิล่านั้นสงสารก็เลยนำเงินที่จะเก็บไปซื้ออพาร์ตเมนต์นั้นโอนไปช่วยไซมอนก่อน ภาพตัดกลับมาที่เซซิลีอีกครั้ง เมื่อเธอออกมาจากโรงพยาบาล เธอก็ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไซมอน ซึ่งเธอก็ได้ไปเจอบทความเกี่ยวกับเศรษฐีพันล้านชาวอิสราเอล ซึ่งเศรษฐีคนนั้นได้ต้มตุ๋นหญิงสาวสามคน ซึ่งก็เป็นชาวฟินแลนด์ ซึ่งเศรษฐีหนุ่มและหญิงสาวคนนั้นก็ได้พบเจอกันทาง Tinder ศาลตัดสินจำคุกเขาสามปีในข้อหาฉ้อโกง เธอติดต่อไปที่หนังสือพิมพ์ วี จี News ที่ใหญ่ที่สุดในนอร์เวย์ และทางบรรณาธิการข่าวก็จะเล่นข่าวเรื่องนี้ ซึ่งเซซิลีก็ได้ส่งเอกสารและแชทที่เคยคุยกับไซมอน ซึ่งก็มีมากกว่า สี่ร้อย ข้อความ และก็มีวิดีโอ รวมถึงภาพเสียง และมีภาพที่ส่วนตัวสุดๆ ระหว่างที่เธอกับไซมอนอีกด้วย นาตาลีหนึ่งในผู้สื่อข่าวได้พูดถึงสิ่งที่ไซมอนได้ทำก็คือการหลอกลวงทุกคน และทำให้เหยื่อนั้นตกหลุมรัก คริสตอฟก็พูดขึ้นมาอีกว่าไซมอนนั้นทำให้เหยื่อเชื่อใจว่าเขาสามารถหาเงินมาคืนได้ เพราะว่าความร่ำรวยของเขา หลังจากนั้นเซซิลีก็ได้ส่งบทความเป็นภาษาฟินแลนด์มาให้ทีมข่าวเศรษฐีพันล้านนักต้มตุ๋นหญิงสาว จนทีมข่าวนั้นสามารถต่อจนรู้ชื่อของผู้หญิงสามคนที่ถูกหลอก และพวกเขาก็จะพิสูจน์ว่าชายคนที่หลอกเซซิลีกับผู้หญิงสาวสามคนนั้นเป็นคนเดียวกัน คริสตอฟบอกว่าสิ่งที่ทั้งสองคนเหมือนกันก็คือมาจากประเทศอิสราเอล จากนั้นพวกเขาก็ได้ติดต่อนักข่าวที่ชื่อว่าอูริ เพราะว่าเขานั้นรู้ที่อยู่ของซิมอนฮายุต อูริพาพวกเขาไปที่บ้านของซิมอน เมื่อไปถึงที่หน้าห้องเขาก็พบกับแม่ของซิมอนที่กลับมาพอดี อูริแนะนำตัวว่าพวกเขานั้นเป็นนักข่าวที่อยากจะคุยเรื่องของซิมอน แม่ของซิมอนบอกว่าเธอนั้นไม่ได้ติดต่อกับลูกชายมานานมากแล้ว และก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันอีกแล้วด้วย เธอนั้นเลิกติดต่อกับซิมอนตั้งแต่เขาอายุ สิบแปด ปี หลังจากที่ไปพบแม่ของซิมอน พวกเขาก็ได้ไปพบกับตำรวจ เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นไซมอนเลไวฟ์ตั้งแต่ปี สอง พันสิบเจ็ด ก่อนหน้านั้นเขาใช้ชื่อว่าซีมอนฮายุตทำให้เรารู้แล้วว่าเขานั้นเป็นคนเดียวกันและใช้ชื่อในพาสปอร์ตปลอมเป็นจำนวนมากเป็นนักต้มตุ๋นเจ้าหน้าที่ตำรวจอิสราเอลก็ต้องการตัวเขามาดำเนินคดีด้วยภาพตัดมาที่ไซมอนเขาได้สัญญากับเพอร์นิล่าว่าเขาจะคืนเงินที่ยืมไป สามหมื่น ดอลลาร์แต่ว่าตอนนี้เขานั้นเดือดร้อนมากช่วยโอนเงินให้เขาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ได้ไหมเพอร์นิล่าจึงโอนเงินไปให้ไซมอนอีกไซมอนพูดขอบคุณเธอและบอกว่าจะโอนเงินคืนทั้งหมดให้ภายในอาทิตย์หน้านี้พอครบกำหนดเขาก็ส่งใบเสร็จธนาคารจำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์มาให้เพอร์นิล่านั้นดีใจมากเพราะไซมอนติดเงินเธอแค่ สี่หมื่น ดอลลาร์แต่แล้วเงินก็ยังไม่เข้าบัญชีของเธอสักทีเธอจึงบอกกับไซมอนไปว่าเงินนั้นยังไม่เข้านะแต่ไซมอนก็บอกว่ามันมีปัญหาที่ธนาคารแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปพบกับธนาคารเพื่อเซ็นเอกสารแต่ว่าขอให้เธอนั้นช่วยออกค่าเครื่องบินให้เขาก่อนเพอร์นิล่ารูดบัตรเครดิตเป็นค่าเครื่องบินให้ไซมอนแต่แล้วเงินก็ยังไม่เข้าบัญชีของเธอสักทีเพอร์นิล่าจึงส่งข้อความไปหาไซมอนไซมอนตอบกลับมาว่าบัญชีของเขานั้นถูกระงับแต่เขาจะให้นาฬิกาเรือนหนึ่งแทนซึ่งก็มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์เพื่อให้เธอนั้นนำเอาไปขายและเขาจะจองเครื่องบินให้เธอมาพบเขาภาพตัดกลับมาที่นาตาลีผู้สื่อข่าวเธอตรวจสอบเอกสารการชำระเงินด้วยบัตร เอ เอ็กซ์ ของเซซิลีแล้วก็พบชื่อของเพอร์นิล่าทีมข่าวได้ส่งข้อความไปที่ Facebook ของเพอร์นิล่าโดยตัวเขาก็ได้แนะนำว่าชื่อว่าเออร์เลนเป็นนักข่าวจากสำนักพิมพ์ วี จี ในนอร์เวย์สอบถามเกี่ยวกับไซมอนเลไวฟ์คดีฉ้อโกงเงินว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ทางฝั่งของเพอร์นิล่าเมื่อได้รับข้อความเธอรีบส่งข้อความที่ได้ไปให้ไซมอนดูทันทีเขาตอบกลับมาว่าเพอร์นิล่านั้นไม่ต้องกังวลคนพวกนี้คือศัตรูของเขาที่พยายามจะหาข้อมูลจากคนใกล้ชิดหลังจากที่วางสายจากไซมอนเธอก็คิดว่ามันจะต้องเป็นเรื่องจริงแน่สักพักนักข่าวเออร์เลนก็ได้โทรเข้ามาหาเธออีกขอพบเธอที่สต็อกโฮล์มและหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้พบกันเพอร์นิล่าเล่าให้นักข่าวฟังว่าไซมอนนั้นใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากในการเดินทางเที่ยวนักข่าวทั้งหมดก็ได้พูดถึงไซมอนว่าเขานั้นเป็นนักต้มตุ๋นที่สมบูรณ์แบบมันจึงเป็นการยากที่ตำรวจจะตามจับเขาเออร์เลนถามเพอร์นิล่าว่ารู้ไหมว่าตอนนี้ไซมอนพักอยู่ที่ไหนเพอร์นิล่าก็บอกว่าจะจองเครื่องบินไปที่มิวนิกพบกับไซมอนในวันพรุ่งนี้ภาพตัดมาที่มิวนิกเยอรมนีทีมงาน วี จี ปรึกษากันว่าพวกเขานั้นจะต้องถ่ายภาพไซมอนให้ได้เพื่อแจ้งไปที่สำนักงานตำรวจสากลพวกเขาจะร่วมมือกับเพอร์นิล่าในการซ้อมแผนทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นและเมื่อถึงวันจริงๆทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนพวกนักข่าวได้ภาพของไซมอนที่เดินคู่กับเพอร์นิล่าเพอร์นิล่านั่งในรถไปกับไซมอนและเธอก็ได้ส่งข้อความมาว่าจะไปที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งบนโต๊ะอาหารไซมอนก็ได้ยื่นนาฬิกาให้กับเพอร์นิล่าเพื่อนำไปขายชดใช้ที่เขายืมเงินไปเมื่อไซมอนออกมาจากโรงแรมพวกนักข่าวก็เก็บภาพเอาไว้ได้แต่ขณะนั้นเองไซมอนก็รู้ตัวเขามองมาทางนักข่าวและก็พูดว่ามีคนแอบถ่ายรูปของเขาเขาโวยวายใส่และได้บอกให้ทุกคนขึ้นรถและก็รีบขับออกไปด้วยความรวดเร็วเพอร์นิล่าก็แกล้งพูดว่าพวกนี้ตามล่าไซมอนใช่ไหมและเธอก็บอกให้ไซมอนจอดรถให้เธอลงเมื่อเพอร์นิล่าลงจากรถแล้วเธอรู้สึกโล่งอกซึ่งหลังจากนั้นเพอร์นิล่าก็ได้เอานาฬิกาไปจำนำกับทางร้านทางร้านก็ได้บอกว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นของปลอมซึ่งก็เป็นอย่างที่เธอคิดเอาไว้เพอร์นิล่าโทรไปหาไซมอนและได้บอกกับเขาว่าเธอรู้ทุกอย่างแล้วว่าไซมอนนั้นเคยฉ้อโกงและติดคุกไซมอนเริ่มโวยวายว่าเพอร์นิล่านั้นหักหลังเขาและต้องชดใช้ไปชั่วชีวิตหลังจากที่วางสายแล้วเพอร์นิล่าก็ไม่อยากให้ใครถูกหลอกอีกเธอจึงให้ความร่วมมือกับ วี จี เพื่อเล่นข่าวนี้ให้เป็นข่าวใหญ่ให้คนรู้มากที่สุดเมื่อข่าวถูกเผยแพร่ออกไป ทั้งเซซิลีและเพอร์นิล่าก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ทั้งให้กำลังใจและต่อว่าทั้งคู่นาตาลีที่เป็นนักข่าวก็บอกว่าหลังจากที่ข่าวออกไปทุกคนก็อยากอ่าน สิบแปด มงกุฎ Tinder มันกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วเซซิลีและเพอร์นิล่าผู้เสียหายทั้งคู่ก็ได้พบกันและตกลงกันว่าเราจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้สื่อต่างประเทศทั้งคู่ออกรายการทอล์กโชว์และสำนักข่าวอเมริกาอังกฤษเนเธอร์แลนด์และเยอรมนีเพื่อไม่ให้ใครตกเป็นเหยื่ออีกหลังจากนั้นเหยื่อจากทุกมุมโลกก็แจ้งข้อมูลที่ถูกไซมอนต้มตุ๋นเข้ามาที่ วี จี เป็นจำนวนมากเขาถูกหมายจับจากเจ็ดประเทศภาพตัดมาที่ปรากสาธารณรัฐเช็กที่สนามบินไอรีนกำลังรอให้เครื่องขึ้นเพื่อบินไปพบกับแฟนของเธอเธอเลื่อนดูใน อินสตาแกรม แล้วก็เจอรูปไซมอนซึ่งไซมอนนี่แหละก็คือแฟนของเธอไอรีนคลิกเข้าไปดูรูปเธอถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่าแฟนของเธอนั้นมีคดีฉ้อโกงไอรีนรีบส่งข้อความไปหาไซมอนจากนั้นเธอก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆก็พบชื่อเซซิลีเธอเจอกับไซมอนใน Tinder เหมือนกับเธอและเดทแรกเราก็ไปที่โรงแรมห้าดาวเหมือนกันและวิดีโอที่ไซมอนบอกรักกับเซซิลีไซมอนก็ส่งมาบอกรักกับเธอในแบบเดียวกันไอรีนได้ไปอ่าน WhatsApp ของตัวเองเพื่อเปรียบเทียบกับของเซซิลีซึ่งมันเหมือนกันเป๊ะกับคำพูดของไซมอนเซซิลีนั้นหาบ้านเธอเองก็หาบ้านเพื่อที่จะสร้างครอบครัวรูปภาพปีเตอร์ที่ถูกทำร้ายเขาก็ส่งมาให้เหมือนกันไอรีนเลื่อนอ่านข้อความไปเรื่อยๆก็พบว่าเขานั้นเป็นผู้ต้องหาหลบหนีโกงเงินผู้หญิงไปหลายล้านเธอก็ตกใจมากเพราะไซมอนนั้นก็ได้ยืมเงินของเธอไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์เช่นกันเมื่อเธอมาถึงอัมสเตอร์ดัมเธอก็ได้คิดแผนแผนหนึ่งขึ้นมาเธอบอกกับไซมอนว่าเธอนั้นยังรักเขาอยู่เธอส่งข้อความบอกรักไปทุกเช้าไซมอนบอกกับเธอว่าเขาต้องการใช้เงินเธอจึงบอกให้เขาเอาเสื้อผ้าแบรนด์เนมออกไปขายก่อนตัวเธอทำงานในวงการแฟชั่นน่าจะช่วยขายให้ได้ซึ่งเธอนั้นจะเป็นคนนำเสื้อผ้าของเขาไปขายและจะได้เงินกลับมาก่อนที่จะไปพบกับไซมอนเขาได้ส่งบัตรเครดิตที่มีชื่อว่าเดวิดชารอนมาให้กับเธอซึ่งเธอก็ได้ถ่ายรูปนี้ส่งไปให้ตำรวจทันทีแล้วเธอก็ไปพบเขาที่บ้านเพื่อไปเอาเสื้อผ้าไปขายหลังจากนั้นเขาก็ได้พาเธอไปที่คลินิกศัลยกรรมเขาบอกว่าจะผ่าโหนกแก้มจมูกริมฝีปากคางแต่หมอบอกกับพวกเขาว่าทำให้ไม่ได้เพราะทำแบบนี้มันมีแต่พวกอาชญากรเท่านั้นที่ทำพอเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็ได้เก็บเสื้อผ้าแบรนด์เนมของไซมอนได้สามกระเป๋าและก่อนที่จะกลับไซมอนก็ได้ให้จดหมายเธอไว้อ่านบนเครื่องบินซึ่งพรรณนาบอกว่ารักเธอและจะสร้างอนาคตไปร่วมกันเธอจัดการขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมของไซมอนไซมอนส่งข้อความและโทรหาเธอเขาพูดแต่เรื่องเงินที่ได้จากการขายเสื้อผ้าแต่ไอรินตอบกลับไปว่ายังขายไม่ได้เลยสักชิ้นเธอขายเสื้อผ้าของเขาได้เงินมาจำนวนหนึ่งแต่ก็ยังไม่เท่ากับที่เธอเสียไปอย่างน้อยมันก็ยังได้คืนมาบ้างหลังจากนั้นไม่นานไซมอนก็รู้สึกว่าเธอขายของได้แล้วและฮุบเงินไว้โดยไม่ส่งให้เขาไซมอนก็ได้ส่งข้อความเสียงมาด่าไอรีนอย่างรุนแรงพร้อมขู่ให้เธอโอนเงินคืนให้เขาเธอสะใจมากที่เห็นไซมอนทุรนทุรายในเรื่องนี้เช้าวันหนึ่งเธอได้รับข้อความจากไซมอนว่าเขาต้องการตั๋วเครื่องบินสักพักเขาก็ได้หายไปและเธอก็รู้ได้ทันทีว่าตอนนี้ไซมอนต้องอยู่บนเครื่องบินแล้วแน่ๆเธอจึงรีบหาเที่ยวบินจากปรากไปเอเธนส์และแจ้งไปที่ตำรวจว่ามีคนร้ายอยู่บนเครื่องที่มีชื่อว่า เดวิด ชารอน เป็นชื่อที่อยู่บนบัตรเครดิตที่เธอเห็น ไซมอนส่งข้อความมาหาเธอว่าเขานั้นถูกจับ ซึ่งไซมอนก็ถูกจับจริงๆ ในข้อหาใช้พาสปอร์ตปลอม ชื่อว่าเดวิด ชารอน เอลินได้บอกเพอร์นิล่ากับเซซิลีให้รู้ว่าไซมอนนั้นถูกจับแล้ว ซึ่งไซมอนถูกจำคุกทั้งหมด สิบห้า เดือน และได้รับการปล่อยตัวเมื่อจำคุกไปได้เพียงแค่ ห้า เดือนเท่านั้น เมื่อออกมาจากคุกไซมอนได้เปิดเว็บไซต์ให้คำแนะนำทางธุรกิจ และชายที่ชื่อว่าปีเตอร์ ซึ่งเป็นหัวหน้ารปภนั้นไม่เคยถูกตั้งข้อหา และแม่ของลูกไซมอนก็เช่นกันโพลีนาแยกทางกับไซมอน ไซมอนอาศัยอยู่ในอิสราเอลและไม่มีปัญหาทางด้านการเงินอีกแล้ว เซซิลี เพอร์นิล่า และไอรินก็ก้มหน้าใช้หนี้กับเจ้าหนี้ต่อไป ไซมอนนั้นได้เงินจากเหยื่อไปมากกว่า สิบ ล้านเหรียญ และเขาก็ยังกลับไปเล่น Tinder อีกเหมือนเดิม ซึ่งแฟนคนปัจจุบันของเขาก็คือนางแบบอิสราเอล ส่วนเซซิลีก็ยังตามหารักแท้ใน Tinder ต่อไป และเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่เพิ่งจบไป ถ้าหากว่าคุณชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าหากคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีความผิดพลาดประการใด กระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ